มาเจอดาราประจำตลาดลอตเตอรี่คนเก่าคนเดิมครับผม
ค่ะ ข้าวโพดไร้เม็ดนะคะ
ข้าวโพดไร้เม็ดเหมือนเดิมค่ะ
ผักปลอดสารนะคะ เนี่ยผักปลอดสาร
กินตั้งแต่เปียกกับเกณฑ์มันค่ะไม่ต้องกินเม็ดค่ะ
ผักปลอดสารพิษ
ข้าวโพดจ้ะ
ซาวบาทค่ะ
กินข้าวโพดแล้วก็กินถั่ว
ข้าวโพดไร้เม็ด
กินถั่วกินข้าวโพดตดดีดี <laughs>
แล้วแต่มันจะตดอันนั้นน่ะ
แล้วแต่มันจะตดค่ะ
ค่ะก็เรื่องของเขา
เรา เรามีหน้าที่ขายจ้ะ
เรามีหน้าที่ขายอย่างเดียว
<laughs> มันแต่อย่ามาตดให้แม่ข้าดมจ้ะ
แต่อย่าตดเนาะห้ามตดเด็ดขาด
<laughs> ทุงละหอใดบักว่านะ
ห้ามตด ค่ะ
โอ้ยขอบคุณกันให้สุอาทิตย์อโรดิพอนะวันนั้นเรามาให้อันพ่อค้าบ้านพ่อค้าไข่
เออ
ไข่อย่างเกาะ ไข่บักคอ ให้สุอาทิตย์เอารถครับผม
เออ
คุณแม่ขายอะไรบ้างขายข้าวโพดขายบักทั่ว
ขายข้าวโพดไร้เม็ด ขายผักปลอดสารพิษ
อืมผักบุ้งนี่ก็
ผักบุ้งค่ะผักบุ้งปลอดสาร
สวยสวยเหมือนเดิมค่ะ
สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนคนขายเลยนะคะ
ผักบุ้งสวย
จ้ายอดอ่อนโดเด้เลย
ๆยอดอ่อนโดเด้เลย
อืมยอดอ่อนเหมือนคนขายเลยหน้าอ่อนๆเหมือนคนขายเลย
เห็นไหมเนี่ย ดูซิดูซิกำละสิบบาทนะกำเบลเลอร์เบล่าเลย
เอ อกำละสิบบาทนะ
สิบบาทค่ะ
กำง่างหนึ่งเลย
กำง่างหนึ่งเลย
ป๊า
กำง่างหนึ่งเลยสิบบาท
ด สิบบาทผักปลอดสารจ้ะ
ค่ะ ผักปลอดสารพิษ
จากคุณแม่ติ๊กบ้านฟากนาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ คุณแม่ติ๊กบ้านฟากนาเหมือนเดิมผักปลอดสารไร้สาร
ผักไร้สารค่ะ
ไร้สารไม่มีอะไรเจือปน
อืมพอคุณแม่ไม่กินสารค่ะ มาเด้อมาไปกินกับปนกับแจวเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อค่ะ มาเด้อมาเอาไปกินเด้อหัก
กินกับตำบักฮงบักห้อยเด้
กำมะคงมะค่อยไปเฮ็ดขนมเส้น
อ จ้า
ไปใส่ขนมจีน
จ้า
ใส่ขนมเจนนะโอ้ยางหลีเนี่ย
แล้วเจ้าห่วงห่วงแจวออกมาวางนั่นนะ
เอามาวางซื่อๆวางชู
บอกบอกก่อนนะนี่คือบอกออกมาวาง
เอาอย่างว่า
เงินเนี่ย
หากก็คือชวด
บอกแต่คิดสวดจ้ะ
หากก็ชวดค่ะหากก็ชวดสรุปฐานเหาะมาลงมาเถงมาเมียมาหนึ่ง
สวดแปลว่าอะไรคะหัวแต่คิดสวดนี่แปลว่าอะไรครับผม
ฮะ
หัวแต่คิดสวดคำว่าสวดแปลว่าอะไร
หาก็ชวดหาก็ชวด หาก็ขึ้นฮอดมัน
หัวแต่คิดฮอดมัน
เออ
หัวแต่คิดสวดโพโบ
เนี่ย ผักปลอดสารนะคะ
โอเคค่ะ
ยาก็ไม่ได้ฉีด
ค่ะโอ
ไปเก็บเอาจากทุ่งไร่ทุ่งนา
โอเคค่ะคุณแม่ไปทำงานก่อนนะคะ
อ่า
อ่าสวัสดีค่ะมุมนี้กอไผ่โทนเหมือนเดิมครับกอไผ่โทนจองมุมนี้ครับผม ผักกูดจ้าเห็ดสนุนจ้าผักหวานจ้าห้องป่าดวนๆบ่ได้ปุ๊กมาคำนี้นะ เป็นของป่าผักหวานป่านะครับผมเห็ดสนุนครับ เพิ่งล่วงหรือเพิ่งน้อยนี่นะ
ว่างข้างใน
เพิ่งล่วงก็มีเพิ่งน้อยก็มี ของป่าที่กอไผ่โทน เพิงพร้อมพี่น้องเพิงพร้อม อืม อันนี้มิมหรือยังครับนี่มิมหรือเพิงเนี่ยนะ
อันนี้พึ่งค่ะ
เพิงจ้ะ
มี
อันนี้มิมจ้ะโอ้มีทั้งมิมทั้งเพิง อันนี้เห็ดข้าวติคำนี้นะ
เห็ดข้าว
เห็ดข้าวจ้ะ สุดยอดของป่าที่ก่อไผ่โทนเด้อพี่น้อง มาทุกวันที่ห้าและวันที่ยี่สิบมุมนี้กอไผ่โทนจองครับผม <laughs> มุมทางอื่นเนี่ยสุมาจองนะครับเด้อ <laughs> สุดยอดครับสุดยอดผู้ใดอยากได้สุมือก็ไปที่ตลาดบ้านกอไผ่โทนเด้อแต่วันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบเพิ่นสิมาณตลาดเออตลาดลอตเตอรี่ไปรษณีย์เลยพี่น้อง สุดยอดครับ